คุณแม่ข้าวที่ทำข้าวแช่มันเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่
คือมันดิบๆสุกๆเขาต้องเป็นตัวแล้วก็ไปขัด
ต้องขัด
ค่ะขัดกาตะแกรง
ไข่ข้าวแช่ค่ะ น้ำดอกมะลิ
ถ้าผมจะยังไม่รู้ว่าเขาให้เรียนออนหรือให้เรียนที่โรงเรียน
พอจัดชุดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูหมูฝอย
เครื่องปรุงค่ะค่ะ
ใช้โป๊อันนี้อะไรนะพี่ปุ๊
ลูกกะปิ
ลูกกะปิ
หมูหวาน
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 อันนี้
โอ้ทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า
พริกแห้ง
พริก
น้องถาม
ไส้ปลาแห้ง
แห้งไส้ปลาแห้ง โอเค
แล้วก็
มันเป็นชื่อมัน
ใช้
แล้ว
เฉยๆนะลูกนะ
โป๊ได้ยัง
ใช้โป๊ได้แล้ว อันนี้
อันนี้พริกหยวกไส้หมู
พริกหยวกไส้หมู
แล้วก็ห่อด้วยไข่ฝอย
ห่อด้วยไข่โอ
แล้วนี่ก็
้
หอมหัว
หอมแดง
หอมแดงยัดไส้ด้วยนะยัดไส้ปลาแห้งชุบแป้งทอด
หอมแดงยัดไส้ อันนี้ก็ดูดิ ขอโทษนะ
ค่ะเสร็จแล้วจะเป็น
เป็นดอกไม้เขาทำอย่างสวยเลย ดู
เดี๋ยว
โอ้ย มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ข่าอ่อน
ขิงเหรอข่าอ่อน
ข่าอ่อน
อ๋อ มันคือ เดี๋ยวขออนุญาตใช้มือ มันคือข่าอ่อนนะเนี่ยเนี้ยข่าอ่อน แต่เขาใช้
แกะมา
เนี่ย แล้วอันนี้อะคะ
ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อน
มะม่วงเหรอ
อันนี้มะม่วงเขาก็แกะสลักอย่างสวยงามเลย
ได้เย็นเย็นอยู่ค่ะ จัดชุดแล้วจะเป็นอย่างนี้
โอเค คนนี้เขาแช่ครั้งแรกในชีวิต
อันนี้คือ
หมูฝอย
หมูฝอย
ลองกินดู
ไม่เห็นอะไรมาคุณเคยกิน
กินคำหนึ่งแล้วก็กินน้ำคำหนึ่ง
ผมนะอันนี้เป็นผมกับแม่นะ
น้ำก็จะหอม
ฟาดเลย
เป็นไง ไม่เคยกินนะ
ป้าแต่แช่ว่าผม
ลองดูกะปิ
อร่อย แปลกแปลก
ลองดูกะปิ
ป้าแล้วไปเลย
แปลกดี
ลองดูกะปิ อันนี้ลอง
ลูกกะปิ
ดูกะปิไหนดูดินี่คือลูกกะปิอ่ะ ลองดู
เขามีน้ำปลา
ลองกินดู
ทำมาจากอะไรอ่ะ
ทำลูกกะปิทำมาจากอะไรอ่ะพี่ปุ๊
อะไรนะ
ลูกกะปิทำมาจากอะไร ก็กะปิอะเนาะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าแต่มันต้องมีส่วนผสมของกะปิแน่ๆเลย
ชอบราดน้ำเหมือนกัน
เขาเรียกกันอย่างนั้น
ไม่รู้ไหนช้อนกลางใช่ไหม
ยังไม่
เอาช้อนใครวะเนี่ย
กับข้าวเยอะมาก
อันนี้
อันนี้คือพริกไส้ปลาแห้งพี่หรอ
พริกแห้ง
พริกไส้ปลาแห้ง
แล้วก็อร่อย เรื่อง
เครื่องทำยากมากเลยนะ เครื่องทำยาก เครื่องทำยากมาก
อร่อยอยู่เนี่ย กินเผ็ดป่ะอ่ะ
เดี๋ยวหกอีกเปล่า
ตอนนี้ไงมาอีกจานแล้วเนี่ยนี่ไงเปิ้ลมะม่วงเอาจะถ่ายก่อน
ราดแบบนี้ด้วยเหรอ
นั่งเปล่าจิวนั่ง
นั่งก็ได้บ้างก็ได้แท็กมาก็ได้
นั่งเก้าอี้นู่นไหม
อร่อยมาก
นั่นน่ะ
เฮ้ย
อันนี้น้ำดอกไม้ที่กินอยู่อกล่อง
อ๋อ ที่อยู่อกล่องอกล่องมันจะอร่อยกว่าน้ำดอกไม้
ใช่
มันแต่ว่าแบบปอกไงวะอยากรู้เลยอ่ะ
หรือว่าไม่ได้เราไม่ได้ request มะม่วงนี่นาตามนี้
อยากรู้
ฉันไม่ได้ปอกนานแล้วเนี่ย
ว่าปอกไง เมื่อกี้น่าจะให้เขามาปอกโชว์
มาแล้ว
อันนี้ผมสีจริงไม่ใช่ไฮไลท์มานะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพี่อะไรนะคะ
พี่ยุพิน
พี่ยุพินจะมาสาธิตวิธีปอกมะม่วงให้ได้ไม่มีริ้วแบบนี้ ไม่มีริ้ว
พี่ต้องส่ง
ปอกมะม่วง แต่ว่าไม่มีรอยเลย มาดูว่าพี่ยุพินปอกไง ฮะ อืมนี่ดูดิเนียนไม่มี
ตัดหัวตัดท้าย
รอยเลย โอ้ตัดหัวตัดท้าย
เพื่อความสวยงามค่ะจริงๆมันก็คือกินได้แหละหัวตัดท้ายตัดข้าง
ห้ามเสียดาย
อืม
เพื่อความสวยงามใช่เพื่อความสวยงาม
อืม
บอกว่าเสียดาย
ค่ะ
โอ้สวยมากสวยมาก
สวย
ดอกไม้อ่ะ
วิธีการปอกมะม่วงแบบชาววัง
โหโอคมเนาะ
ไม่มีรอย แล้วก็เปลือกเนี่ยดูดิแทบจะไม่มีเนื้อติดเลยดูบางชิวเลยบางมากโอ
มะม่วงก็ปลูกบางด้วย
้ โอ้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะเก่งมากเลย โอ้สวยงามมาก นี่คุณผู้ชมคุณผู้ชม คุณผู้ชม จริงๆแล้วคุณผู้ชมอยากได้มะม่วงเพิ่มไม่ใช่อะไร
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่นทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เอาเพลงที่
สาธุ
เราพูดกันไว้วันนี้
อ้าว ชุบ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 
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
อะไรมาพวงอะไร
ไปมอบเลยจ้ะ
โอ้ อันนี้ของแท้เลยนะเนี่ย
อ่านการ์ดก่อนอ่านให้แม่ฟังได้ไหมลูก ความลับของแม่อายโอเค
ความรักความรัก
ความรักความรัก โอเค
อันนี้
เอาทำไมให้เป็นเงินคะปีนี้
สมพงษ์เป็นตัวแทนของเด็ก ไม่ใช่เด็กสิแก่กันหมดแล้ว
ขอบพระคุณค่ะ
ทุกคนที่บ้านสำโรง
ค่ะ
มอบพวงมาลัยรักนะคะ ทุกคนรักคุณอายนะคะรักมากรักมาก ไปทำบุญกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้ให้ไปทำบุญ ไปทำบุญกันร่วมด้วย
<laughs> เย้